You make me feel so.
ไว้
ตูเลนอะตูเลน
มึงอย่าพูดเยอะมึงอย่าพูดเยอะมีมันมีเพื่อนคนนึงไม่มีอะไรเลยอย่าพูดเยอะ
ตูเลน
<laughs>
อย่าพูดเยอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจัดเลยเขาจัดเต็ม
เอาไปครับไปไม่ได้ไปออฟหรอ
จัดซิล จัดซิลมิราเคิล
เออลืม
เดี๋ยว
อ๋อก็นี่ไง
แม่งเส้นทางชอบเปลี่ยน
เดี๋ยวนะทานโทษนะ
เฮ้ยโอ้โหโดนเลย
ทานโทษนะอันนี้คือเฮียอะไรกันเนี่ยโอ้โหมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหโคตรเซ็งเลยว่ะ
หอก
โคตรแวะด้วยกูไปตามด้วยอุ้ยกูไปด้วยเอาดิมายุ่งกับกูใช่ไหม
เฮ้ยตอนนี้ตอนนี้ฮาจริงไอ้เหี้ยดูตัวดูฝั่งตรงข้ามฮาจริง
ทำไมอะมีอะไรบ้าง
เออมันต้องเล่นกันแบบสูสีอย่างงี้ฮาฮา
หาจริงโดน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 ฟอร์เรน
มันก็หา มันก็หาทุก มันก็หาทุก
วิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตาเอาแม่งดิเอาแม่งดิกูไหวกูไหวตอนเกมกูไหวจริงๆ โอ๊ย เริ่มไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยเวเลสโลมเหรอ
โดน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 อุ้ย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 
เฮ้ยเวเลสไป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 
มาดิมาดิหนีแล้วหนีแล้ว มาดิซอยหลังซอยหลัง
หนีทำเหี้ยอะไรอ่ะ
โดนทุกเม็ดโดนทุกเม็ด
โดนโดนหอกโดนเหี้ยฟิกก่อน
เอา เอาดิแม็กเอา
โดนก็เฮียแล้ว ฟิก
อุ้ยแม็กเอ้า ใครจะตายวะน่ะไอ้เหี้ยโอ้โหเหี้ยไอ้กระต่ายโคตรโง่เลยควาย
กูเองแหละ
เอาแล้วใครเก็บใครเก็บเลือดตรงนี้ไป
ไม่รู้ใครเก็บอ่ะ
ใครเก็บตรงนี้ไปเดี๋ยวกูจะไปรีดูเดี๋ยวกูจะไปรีดูแล้วกูจะด่า
ไม่ใช่ผมแล้วหนึ่งไม่ใช่ผมแล้วหนึ่ง
ไม่ใช่ผมแล้ว
เออไม่ใช่กู
กู
ไม่ใช่กูแล้ว
ไม่ใช่กู
ไม่ใช่ผมแล้วหนึ่ง
กูรู้กูรู้ใครกูรู้ว่าใครจริงๆกูรู้ว่าใคร
ไม่ไม่ไม่
ใครวะ
อีป่าแน่ๆอีอะไรชอบชอบฉลับอีเนี่ยชอบ
<laughs>
กู
ฉลับ
มีหลักฐานเหรอไอ้เหี้ยมึงอย่ามึงอย่าใส่ร้ายดิ
กู เออก็ออกมาจากก็ออกมาจาก
อ่าได้มึงอย่าลืมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เกมมันมี
ก็ออกมาจากปาบู
replay นะยันหล่อน
เอาจริงไปเกาะไปเกาะนี่ดีกว่าเกาะโลมเลยอ่ะเฮ้ยแมว
ได้ เอ
ไอ้เหี้ย
อมึงอย่ามายุ่งกับกูเลย
กูโลมนี่หว่าไอ้เหี้ยแล้วกูจะเกาะโลมทำไม
แดด แดดดักอยู่
กูพาไปตายนะกูบอกก่อน
โอ้โหเรียบร้อย
กูรู้แล้วกูจะเกาะ
เฮีย
เฮียฮาเตะกาแล็กซี่
ใครไอ้เหี้ย
ล้า
พี่อาพี่รอ
เฮ้ย
ตึงๆ
ด้วยเดี๋ยวมาเดี๋ยวไป
โอ้โหไม่มีคำว่าลาดไม่มีคำว่าลาด
เฮ้ยแล้วโหแล้วบนสามเกิน
นี่มันอ่ะ
บ้าปะเนี่ย
กูเบื่อว่ะอีน่าเขาก็อยู่ไม่ได้คนเดียวเฮียเป็นเฮียอะไรอ่ะ
อ้าวไอ้สัตว์
อุ๊ยเอาแล้วเป็นเฮียอะไรล่ะกูเนี่ย
เฮียบนสามตัว
แล้วก็ดิแล้วก็แม่งดิ
อ๋อ
กูเย็ดแม่งเอากูว่ะแล้วก็แม่งดิ เนี่ย
อ้าว
ไอ้ลีกไอ้เหี้ย
เอาดาเอาดาเอาดา
มึงนาตยามันแรงนะเว้ย เอออยู่เฉยๆหรือตายหาไปเลยก็
เฮ้ยเฮีย
อีคนนี้นะอีคนนี้นะไม่ว่าจะเล่นไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรนะโชว์กูทุกอย่างอะสกง skill อะ
แปลงร่างแล้วแปลงร่างแล้ว
โดน
จริงคนเนี้ยเอาแม่งดิ
ออกก่อนออกก่อน
เน็ตบินเน็ตบิน
กูลำแล้วกูสวน
เยส
แล้วซอย
แล้วจังหวะนี้กูสวนไปสองจังหวะนี้กูสวนไปสองจังหวะนี้กูสวนไปสองน้องชาย
อ้าว
ไอพีทเน็ตกูบิน
ไอ้เฮียกาแล็กซี่ของแท้
อ้าว
สุด
และแล้วได้มาตัวไหมน่ะแล้วได้มาสักตัวไหมบอกสวนไปสองอะ
โอ้ยผมได้มาสองตัวเอ้ยเอ้ากูไม่ได้เลยเหรอ
ไอเด็กเคี้ยนั่นมันล้าทั้งหมดเลย
กระจอกเนาะ
ไม่ว่านะ เออจริงก็ได้
โอ้โห
ไอ้เหี้ยกูดูได้
ไม่ว่ามัน อุตส่าห์ยืนอุตส่าห์ยืน
ผมเหลือไปสอง
คือก็เกิดเมื่อกี้อยู่ในร้านเกมก็คือยืนแอคแล้วยืนกอดอกแล้วแอคแอคแบบยกหน้าสองทีแล้วจริงๆจังหวะเมื่อกี้
ยืนนิ่งๆเลย แล้วเหลือไปสอง
จริง กูก็ว่าอยู่ว่าทำไมฮอน double kill แล้วก็บอกเขาเก็บเป็นสองวะ
โอ้ damage ผมทั้งนั้นไอ้เหี้ยกด Purify ด้วยชีวิต
เชื่อเชื่อเชื่อจริงเชื่อจริงเชื่อเชื่อ อุ้ยเอาแน่มันเอาแน่มันเอาแน่เอาแล้วเอาไหม
วิใครแม่งลำมาน่ะไอ้เหี้ย
โอ้โหล่างอย่างเดียว
เอาดิ
แปลงร่าง
เอาดิ อุ้ย
ไปมาแป๊บ
พีทมึงแปลงร่างแล้วใช่ไหม อย่าลืมแปลงบนด้วยอีเวน
แปลงแล้ว เมื่อกี้กูสะใช้ เอ็กซ์คิว แล้วนะมึงไอ้เหี้ย
อ้าวแล้วแครี่กูไปไหนนะ
กาย กายเออสกาย
อุ้ยเฮ้ย
damage ผมทั้งนั้นไม่ต้องหุ้ย
ลืมไปว่าเป็นอาญาจะกลับบ้านทำไม
โดน
แรดไปไหนวะ
มึงกูจะบอกให้นะเว้ยว่าพี่ชายคนเนี้ยไม่ว่าเขาจะเล่นอะไรอ่ะไม่ว่าจะ
งงหมดละ
Valorant ไม่ว่าจะเกมอะไรแล้วแต่อะไรที่มันเด่นเก๋ๆเก๋ๆเด่นๆอ่ะเขาจะต้องมาข้างหน้ากู
อะไรวะ ฮะ
สักหนึ่งแมตช์ เมื่อกี้เมื่อกี้กูก็เห็นนะแต่กูแกล้งแบบว่าทำเป็นแบบเมินเมินเฉยเมินเฉยมาวาร์ปใส่กู
วิ
โอ้ยบนสองโอ้ยบนสอง
วิเฮ้ยกูโดนอะไรวะเนี่ยทำไมเลือดลด
นี่
เอ้า
อันนี้ โอ้ยบนสาม กดแต่กูอะไรวะเนี่ย
เฮียอะไรมันบนส่งเนี่ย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 อยู่ในวอลเลนก็เอาปืนมาโชว์กู
บ้าวะเนี่ย
รู้จักลงศพซ้ายอ่ะเนี่ยลงศพซ้าย
กูเลยอยากชอบพี่ชายคนนี้ เฮ้ยขอเก็บบัวก่อนขอเก็บขอเก็บเลือดหน่อยขอเก็บเลือดหน่อย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันมาแล้ว
ขอเก็บขอเก็บเลือดหน่อยขอเก็บเลือดหน่อยเอาเร็วเลย
โอ้ย โอ้ยเหี้ย
กลาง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 
เชี่ยเลนบนอย่างกากอะฮัตตันดูดิเลนบนอย่าง
บนเยอะบนเยอะโอ้โหแล้วไปลงกันอยู่
เองบน
ควายอะฮัตตัน
ไอ้เหี้ยเราก็ไปลงกันอยู่ข้างล่าง
ตันดูด
บินตัวลาดบนตัวลาด
ฮัต
แล้วไปลงกันอยู่
อย่างเงี้ยแหละบนตัวลาด
ฮัตตันดูดิเลนบนอย่างควายเลยคนงงอะ
โอ้โห
จริง
โอ้โห
อมแตกอีกแล้ว
ไปลงกันอยู่ข้าง
ว่าชัวร์
ควายถึก
ล่างโอ้โห
ไอ้พีทพีทอยู่อยู่ไหนนี่เลยอยู่กลางเลยอยู่กลางเลยไอ้พีทหลับ
ควายถึก
อะไร
ยังแล้วเนี่ย
อะไรนะพี่
<laughs> อยู่กลางอยู่กลางอยู่กลาง
ไม่เล่นแล้ว
อยู่กลางเดี๋ยวจะไปเดินแล้ว
โอ้ดูเลนบนแตกฮัตตันดูดิดูเลนบนแตกโอ้โหคนงงอุ้ยฮัตตันช่วยด้วย ฮัตตันช่วยด้วย
มีล้างมีล้างพี่มีล้าง
ไม่ไม่ลง
เอาปะล่ะ
อันติแล้วบอกนะ
ดิลงจะจะไปเดินแล้วลงลง
เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอา ไล่มาทำไมอะไล่มาทำไมอะ
ลง ไม่จะไปเดินจะไปเดินล่าง
ก็ไปสิพี่
กูไปละ
อยู่กับพี่มีโอกาสได้คิวเยอะสุดละ
เหี้ย เอาวะจังหวะนี้กูต้องล้านละจังหวะนี้กูต้องล้านละ
อัตตันช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ยได้เหรอคิดว่าได้เหรอคิดว่าได้เหรอ
โอ้ยมาอยู่กับแม่ดีกว่าไปดีกว่า
เอา ดีแล้วดีแล้ว
อยู่ปล่อยอยู่คนเดียว
ดีแล้วดีแล้ว
ดูไว้ดูไว้ดูฮาเตะกาแล็กซี่ ฮายาเตะกาแล็กซี่ ไอ้เหี้ยถึงก็ต้องมึนฮายาเตะกาแล็กซี่กาแล็กซี่กาแล็กซี่แล้วโคตรแม่นจริงแล้วแม่นจริงแม่นจริงแม่งเอาจริง
กาแล็กซี่กาแล็กซี่นี่ตัวบางบางบางแสแตกแตก
เอ้า
เยสเยสเพื่อนเยอะ
อะไร อะไรแล้วกูสวนแล้วกูสวนแล้วกูสวนอย่าซูมอย่าซูมกูขอร้อง
โป๊กอย่าโป๊กอย่าโป๊กกู
เฮ้ย
มันไล่นี่
มันหามันหา
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยมันหาผมมันหาผมมันหาผม เฮ้ยแต่มันหนึ่งสองไปแล้วมันหนึ่งสองไปแล้วมันหนึ่งสองไปแล้ว
และอีฮอนก็ไม่ช่วยนะ
ไอสัตว์เอ้ยรีคูดาวไปที่ไหน
นี่พิจารณามันพิจารณามัน เอ้า
เชี่ยจังหวะที่เอลสูซูมมาผมโยกนอกจอด้วยจริง
โยกนอกจอ
เฮ้ยเอาอ่ะ
โยกยังไงโยกนอกจอ
กูพอจะนึกภาพออกเอ้ย เอ้ย เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วจังหวะนี้
สกาย
แตก แค่นั้นแหละ
สกาย
ไม่ทำอะไรวะนะ
วิ
โอ้แข็งว่ะ
ปอมเปิมมายิงปอมเปิมมายิง
วิ วิโอ้โหกูแตก
ล่วงกันหนึ่งวะ
มันลำแล้วว่า อุ้ยแล้วมันลำสุดตัวจังหวะนี้ป่าดอกโดน
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้โหฟอร์เรน
อุ้ย
อุ้ยหวังในตัวมึงจริงๆ
อุ้ย อุ้ย
เอาว่ะไอ้เหี้ยสลิมเอาอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ย
ไอ้สัตว์
เด้ออันตียัด
โอ้ย
เออฟอร์เรนลำโอ้โห
นี่นี่นี่ของ
ยังไง
เออ
จริงของ
ยังไงซิวหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่ง
จริงนี่
หนึ่งแล้ว
หนึ่งแล้วหนึ่ง
เวเลสสู้เว
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งแล้ว
เลสสู้ดิเวเลสเวเลส
หนึ่งหนึ่งมันอันตีไปแล้วมันไม่มีอันตี
เวเลส เวเลสไหวเวเลสเชื่อ
เอ้ย
ไหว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 
กูไหวไหวเวเลส
ไม่ได้ไหว
ไหวไหวเอาดิ
เยอะเยอะ
ไหวสัตว์ไหว
เออบัตรคิดไหวไหว
เกี่ยวเกี่ยวกระตุกไหว
ไอ้เหี้ยเวเลสกูอย่างตึงเวเลสกูอย่างตึงเวเลสกูอย่างตึง
เดี๋ยวนะฮัตตันฮัตตัน
นะ
เวเลสเวเลสฝั่งตรงข้ามเวเลสฝั่งตรงข้าม
ว่า อ๋อเหรอเหรอ
เวเลสฝั่งตรงข้าม
ดูผิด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 
เธอเชียร์เธอเชียร์แต่เวเลสอย่างเดียวนะเมื่อกี้ฉันได้เห็นฉันได้ยินอ่ะ
ดูผิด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 
จริง ไอ้เหี้ยออกรองเท้าผิดไม่งั้นโดน
น้องชายเธอไม่มีกำลังใจเลย
ไอ้เหี้ยเอารองเท้าผิดไม่งั้นโดนกูแล้ว
ดูผิดดูผิดดูผิด
น้องชายเธอบอกเออกูตายปล่อยตายเลยกันไม่เชียร์กูเลย
เมื่อกี้คือแบบฆ่าได้แล้วกูตายดีกว่า
ฟอร์มตายอะฟอร์มตายไม่ยอมเชียร์
เดี๋ยวตายแล้วเนี่ย
อุ้ยหอกแม่นหอกแม่นเอ้าไอ้เหี้ย
อะไรอะ
เฮ้ยเดี๋ยวป้อมอุ้ย
อะไรอะไรอะ
เดี๋ยว
อะไรอะ
ไอ้เหี้ยฟอร์เรนมาไอ้สัตว์ เอ้ากูนึกว่ามึงจะลำเอ้า รอลำติดกำแพงเลยอะ
อ๋อรู้แล้วผมออกพลังแฝงลาดดีกว่าพี่
โหดีนะ
แล้วก
สภาพโลม
็
โอ้ย
ไอไอ้อะไรอ่ะอันนี้ดีกว่า
รู้
โอ้ย
เออ
รู้อย่างนี้เล่นนาคอส offlane ดีกว่าไอ้เหี้ย
โอ้ย กูขอยิ้วหน่อยได้ไหม
พลังแฝงนี้น่าได้ใช้บ่อย
โอ๊ย
หรือจะ
กูตายเนี่ย
นี่มันมันโอ้ย ไม่รู้ว่าอยู่ไหน เฮ้ยเราไปดันยาวอยู่หาตังค์ดีกว่า
ซิลโดนซิลโดนซิลโดน
พี่เอ๋ยผมเอาพลังพลังแฝงอะไรมา
การเล่น
โอ้เชื่อ โอ้โหเหี้ย
support พี่
สี่หนึ่งฮีโร่
เป็นไง
สี่หนึ่ง
ไหว
ฟังแล้วแฝงอะไรวะ
โชว์ เพื่อนกูโชว์ให้ดูว่า
โฮลี่ซัมมอนเนอร์
สี่หนึ่ง อ่ะเป็นยังไง
support พี่ได้เยอะเลยพลังแฝงเนี่ย
เฮ้ยชิวว่ะไอ้เหี้ยข้างล่างสุดยอด
ข้างบนหน้า
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่งใช้
ข้าง
skill นะเดี๋ยวรอมันมา
ข้างบนข้างข้างบนนะสี่หนึ่งเมื่อกี้เห็นแวบ
เออสี่หนึ่ง
อุ้ยเหี้ยมันจะตาย
สี่หนึ่งของจริงข้างบนอ่ะ
เมื่อกี้ถ้าพี่เข้าไป ulti อ่ะได้คิวเลยนะเพราะผมมี execute
ไม่มัน
ๆแอบทุกเลน
เต็มตูด
เฮีย
น้องชายเต็มตูด
จริงของจริง
มันสองแน่มันหนึ่งสองไอ้เหี้ยมันหนึ่งสองมาดีสัตว์
อุ้ย ไปไม่ได้ ไปไม่ได้
มาดีสัตว์แล้วกูสวนวันนี้กูสวนจริงฟอร์เรน
ไอ้ฟอร์เรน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 
ฟอร์ฟอร์ลอติโลฟอร์ลอติโลฟอร์
แฮลเกิดแฮลเกิด
โดน
ลอติโลเจ็บฟอร์ลอติโลเจ็บฟอร์ลอ
แฮลเกิดเฮ้ยแฮลเกิด
เฮ้ยเอ้ย
ติโลเจ็บฟอร์ลอติโลเจ็บฟอร์ลอติโลอุ้ย
แฮลเกิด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 
อยู่เยอะอยู่อยู่สองตัว
อยู่ไหน
แฮลเกิด
อยู่สองตัว
แฮลเกิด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 
กูไม่ได้โยกจอไปดูเลย
ไปเลยเอามวยมวยไทยมวยไทย
เฮ้ยมวยแม่งเอาจริงว่ะ
เอาแล้วเป็นเฮียอะไรอ่ะ เราเป็นเฮียอะไรอ่ะ
เลยจังหวะนี้
โดนหอกหอก
แตก
เย็ดเคซัดเต็มข้อ
โดนหอกโดน
เขาเต็มข้อไอ้เฮียนี่ลาด
ลาเต็มคอ ลาเต็มคอ
อืมเหี้ยได้ถึงจัด
เออกระต่ายอะไรลัดอีกแล้ว
อ้าว
เออโคตรงงเลย
เออ เออจริง
บางคนเขาก็ไอ้นี่นะเว้ยเข้าเต็มเข้าสุดแต่อันนี่แม่งเสือกโยนมาหาสวย
ดูบัฟโดนก็รัดหมด
ใช่ใช่ใช่
เขาเรียกว่าโดนโยนแม่นนะ
ไอ้เฮียนี้แม่งไม่เคยไปมีอะไรดีในชีวิต
เฮ้ย เหี้ยทำไมมันแรงจังวะ
แม่งไม่เคยมีอะไรดีอ่ะหมายถึงไม่ใช่ไม่ใช่คนอื่นนะไอฮอนนะทำเฮียอะไรเล่นไอ้เฮียก็โดนด่าทำไม่ได้ก็โดนเล่น
เออ
ไม่มึงไม่เห็นมึงไม่เห็นไอ้ไอ้แม็กแม่งเข้าไปสุดขนาดนั้นไอ้
อะไรก็โดน ทำ ทำ
เออ
เหี้ยไอฮอนแบบ
จริงจริงจริงอันนี้เรื่องจริง
จบ ขาด
ทำดีเล่นดีก็โดน
อุ้ยเอ้า
โอ้ย
เฮ้ยฟอร์เรนแม่งเวทบัฟแดงว่ะ
ปล่อย
โอ้โหโคตรเชี่ยเลย
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
อุ้ย
อุ๊ยอะไร
ตายโอ้ย คิดโดนกูเฉย
อะไรอ่ะ
ตายตาย
อะไรอ่ะ
ตาย
ไปด้วย
เขายืนอยู่ตั้งนานเขายืนอยู่ตั้งเยอะ
อุ้ยเฮีย อย่าเพิ่งใจเย็นนะใจเย็นเย็นนะใจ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 เย็นนะ
เอาดิ เรียบร้อย
นี่ใครดูด้วยฮาเตะกาแล็กซี่
ตายยังวะตายยัง ยังไม่ตายอีกเหรอ
ยัง
เราเราล้าเราล้าอยู่ ล้าได้ล้าโชว์หน่อยล้าโชว์หน่อยอันติยัดโชว์
อุ้ยเฮีย
อันติโชว์หน่อย
เยอะว่ะ เฮ้ย
เอาเลย
ฟอร์เรน
เอาเลย
ไหว
โอ้โห
กูไล่กูไล่ฟิก
มันฟิก
ได้อยู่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 
เกอร์โยกกูไล่ฟิกเกอร์โยก
เออเอ็ก
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้โหตายเฉยเหี้ย
ซิคิวพี่คิวได้แล้ว
เชี่ยเชี่ยเชี่ยถอยเลยถอยเลยมั่วแล้วมั่วแล้วมั่วแล้ว
โอ้โหสัตว์ไล่
แล้ว skill สองเมื่อไหร่กูจะโหลดเสร็จเนี่ย
ปีหนึ่ง
โอ้ช้าจัด
มาแล้ว มาแล้วนาตยาแทงผู้แข่งแกร่งมาแล้ว
ซิวว่าไงซิวข้างหลังว่าไง
เรียกแม่กระโดดเข้า
กลางเลยกลางเลย อุ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรใครตด
เอาอันนี้ดีกว่าฟอร์เชฟ จะได้แบบไขไขอาญาดีกว่า
เดี๋ยวดิ
เฮ้ยตีป้อมดิโอ้โหไม่ออกอโพคาลิปวะ
เอาดิเอา อ้าวโหไอชิบหาย
<laughs>
ไอชิบหายแกรี่บอกไอ้กูออกกับโพคลิปแล้วล่าสุด
อุ้ยแม่งได้ได้ไงวะ
ก็ใช่ว่าออกไม่ได้อะ
อะไรวะ อุ้ย ชิบหายแล้ว
เฮ้ยมันบนเยอะบนเยอะบนเยอะจริงบนเยอะจริงไอ้ไฮเอ้ยไม่ใช่
อัดดิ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 
ชื่อเฮียอะไรก็ไม่รู้
คีฟคีฟ
จบแล้วหน่อย
เขาเป็นเฮียอะไรกับกูเนี่ยไอ้สัส
ไอ้เหี้ยซุมโดนเฉยด้วยไงวะ
โคตรกากเลยอ่ะ
หมายถึงคนซูมหรือคนโดนซูม
เต็ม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 ตีนเลย
โดนยิงดิ
เต็มตีนเลยนะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยเอาแต่กูอีกเลยไอ้สัตว์โดนอีกเลยไอ้เหี้ยบังแถบอยู่
ว่าดูดิ เออนี่ไงกูก็แก้ด้วย
วิปลดแท็บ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 
เอามาทำไมเอา
ใครจะโดนจังหวะนี้
เอาเอาเอา
เอา
วิ ใช่มาแล้ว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 พองมาแล้ว
ไอ้เหี้ย
ว้าย ใครมาน่ะ
มาดิสัตว์ มาดิสัตว์คิ้ว
เอาโดน
อุ้ย
คิ้วเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
มึง เอาแม่งดิ
อุ้ยมีแต่คนกลัวไอ้สัตว์นี่ไฮเตะ
เอาแม่งดิเอาแม่งดิเอาแม่งดิ
เวเลสเวเลสทีเดียว
มีแต่คนเจ็บอะเมื่อกี้เฮ้ย
พร้อมบวก อุ้ย กูพร้อมบวก
เหี้ยแล้วจังหวะนี้
อุ้ยโดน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 
โดนทางไงโดนก็หนีหนีดิ
เนี่ยเพื่อนกูรออยู่
สวย
โคตรตึงบอกเลยตอนนี้
พีไฟมาละพี
ก็อันอันติอาญารู้สึกมีประโยชน์ขึ้นไงพี่ใช่ไหม
พีไฟมาละ ไม่รู้ว่ะแต่เขาเล่นกันเยอะขึ้นอะ
อุ้ยโอ้ยเนี่ยประโยชน์ไหมอะประโยชน์ไหมจะแตก
อ้าวกูไปแล้ว
กลางวงทีอ่ะบอกเลยว่าวงแตก
ประโยชน์ไหม ใช่ อีอีจิ้งจอกก็มีวงสองวงด้วยแทบแตก เฮ้ยตอน skin เธอสวยจังเลยอ่ะคุณพี่สุ่มมาเท่าไหร่เหรอคะ
ธรรมดา แปดพัน
เฮ้ยรวยเกิน
ไอ้เหี้ยคนอื่นเขาโดนกันห้าพันหกพันนี่โดนแม่งไปแปดพันเล่นเซิร์ฟไหนคะเนี่ย
เลทเงิน
บอกจีเอ็มเอาขอยากๆวะยากไม่พอ
นี่ดวงพี่ไม่มีเลยเลยเหรอ
แปดพันปองหรือเปล่าเติมถูก
แปดพัน
ไอ้ก็
มา
แปดแสนอะ วิเกินไปไฮเตะตัวนี้
เติมไหน ถ้าถ้าเติมถ้าเติมคูปองนี่เติมที่เพจไหนครับ
พีทพีท พีท <laughs> ไปละ
ใส่ใส่ครบแล้วให้แล้วพี่เมื่อกี้
อ้าว
สวยสวยสวย
กูเพิ่งจะมาเขาบอกกลับบ้านแล้วอุ้ย
ตายตายตาย
วิไอ้เหี้ย วิอะไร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 นี่อะไร
อุ้ย โอ้ย เกือบแตก
โอ้ขึ้นทันดิเป๊ะเลยเส้น
มาช่วยทัน
เอาเฮ้ยแหละเฮ้ย
ยาแดงมากแม่
เฮ้ยเฮ้ยดูไก่ดูไก่ดู
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
อุ้ย
ไก่ดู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 ไก่
โอ้โห
ดูไก่ดูไก่ดูไก่
ไก่จริงไก่จริง
ไอฮอนมึงไม่ควรบอกว่าร้านนะช็อตเมื่อกี้ไม่ใช่นะ
จริงจริงจริง
อุ้ย
ร้านอะไรไม่ได้พูดอะไรเลย
อะไรละอะไรเนี่ยเอาอะไรเนี่ยเอาอะไรเนี่ยเว้ยอันนี้ของใครเนี่ยอันนี้ของใครอ่ะอันนี้ของใครอ่ะ
ไม่มีเจ้าของ
เฮ้ยเหี้ย
โอ้ย
ตายดูหมีตาย
ไอสัตว์จะตายจริง
เฮ้ยมันฟิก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 
อุ้ย
มันเอาอะนะ
มึงจะไม่กลับด้วย
มึงไหวไหมล่ะ
โกงว่ะ
ยังไม่กลับด้วยแม่มึงยังไม่กลับด้วย
มึงไหวกับกูไหมล่ะมึงไหวกับกูมึงไหวกับกู ไหวกับอุ้ยเชยทีเดียว
ไหวปะล่ะ ไหวปะล่ะ
เอาไหวอะครับก็สองสองสอง
แม็กเพื่อนแม็กเพื่อนแม็กเพื่อนมันคลองกันดีกว่าเพื่อน แม็กแม็กแม็ก
ลิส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 รอกูด้วยลิส
แม็กแม็กเพื่อนแม็ก
ไอ้ลิสไอ้เหี้ยรอกูด้วยไอ้สัตว์อย่าเพิ่งเดินไป
แม็ก แม็ก แม็กเพื่อน
ว่า
ไอ้แม็กอย่าเพิ่งเข้าแม็ก
ของหน่อยอุ้ย จะตายแล้วจะตายแล้ว
ใครจะตาย
อ๋อมันเห็นมันเห็น
เอาปะล่ะจริงมาปะล่ะกูอยากได้บูมันวะ ใช่ไหมกูอยากได้บูมันวะ
เอาสิ
อุ้ยเยสได้ด้วยวะมึงไม่
ไป
แล้วเราไม่กด
มึงไม่เคลียร์แท็บกันนะมึงมึงจะให้มันมึงจะให้มันเห็นเราทำไมวะ
เอาโดนโดน
เออ
เนี่ยจริงเข้ามาร้านไหวสัตว์พร้อมยิงว่ะ
ไอ้ที่โดนอีกแล้ว
กูพร้อมปล่อยแสงเลเซอร์ว่ะ
ใครก็ได้ไปยืนเป็นหินให้หน่อยอยากลำห้า
อ่ามึงมาทำไม
เฮ้ย อุ้ยล่วงล่วงล่วงไปเลยล่วง
โคตรเกิน
กูไม่ได้อีกทีต้องแตกแล้วนะเมื่อกี้
โอ้โหตัวล้านอีกเหรอ
อ้าวเฮ้ย ไอ้ที่โดนกูอีกแล้วไอ้สัตว์
โอ้ย
และเจ็บเฮ้ยเอาเอาลิเลียลิเลียลิเลียเลียลิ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  เลียลิเลียลิ
อุ้ย
เลียลิ
เชี่ยแม่โคตรแรง
ลิลิอะไรเป็นอะไรฟอเรนแล้วกูลำให้แล้วกูลำให้อย่าอย่าน้องอย่าน้อง ผมมากับอาญาอย่าน้อง
แม็กก็ป่ะแม็กก็ป่ะ
อย่าน้อง
มาดิ
อุ้ยมันฟิกว่ะ
มาแล้วกูพาเพื่อนกูมาแล้วนี่เพื่อน
เจ็บ
โอ้ถึงก็ต้อง
กูตัวใหญ่
นะเมื่อกี้
ฟิกหนีกูเลยถึงก็ต้องฟิกหนีกูเลยสัตว์ถ้าไม่ฟิกนะตาย
พาเพื่อนกูมาแล้วนี่เอาเลยพี่ใหญ่
ทำไมเพื่อนลุงตัวใหญ่จังอะ
อุ้ยยิงก่อแตกซะ
ไหนมันอยู่ไหน
อุ้ยเฮียใครมาแม่งมา
เอาแม่งในป้อมเลย
โอ้ยนี่ไอ้
อันติไม่มีอันติไม่มีอันติอันติไม่มีอัน
ไอ้ โอ้ย
บอกแล้ว
ติไม่มี
บอกแล้วเอาแม่งในป้อมบอกแล้วเอาแม่งในป้อมบอกแล้วแค่นั้นแหละ
โอ้โห
บอกแล้วแค่นั้นแหละเอาแม่งในป้อมบอกแล้ว
เอาอ่ะเอาอ่ะ
ทำไมตามเมื่อกี้ ตามเมื่อกี้ไม่เป็นอย่างนี้วะไอ้เหี้ย
ตาเมื่อกี้เล่นตาไหนวะ
ตาก่อนหน้านี้
โอ้ย มึงเมียตัวมาฮ่าฮ่ากูถามจริง
หมายถึงตอนไหนกูมากูหมายถึงตาลิโป้นะ
ก็คือแล้วเหรอไวจังวะ
ตั้งได้ได้ไงวะ
เออเดี๋ยว
ก็